เป็นเด็กดีทุกวันเลยเห็นไหมคะช่วยแม่ถือขวด อ่ะนั่งดีๆค่ะแล้วหนูก็รับดีๆไปคนเก่งแม่ไปเปิดประตู อ่ะไปค่ะ เห็นไหมน้องเป็นเด็กดีมากอันนี้ไม่ได้มีรางวัลอะไรให้นะเพราะลงไปก็กินข้าวเลยแต่ว่าเขาทำทุกวันไงอ่ะไป เอ้ย เก่ง ไป จิ๋วสอยอีกแล้วเดี๋ยวเหอะ หันสีอาบน้ำนะวันนี้ อากาศเย็นหนอหันสีเหม็นมากเลยอ่ะ <laughs> หันสีเหม็นมาก พี่พลมาเอาค่ะชามข้าวไป เอาชามข้าว เร็ว ไป น่ะไม่ต้องแวะหาป้าป้าดูข่าวอยู่ไป อุ้ยลมเย็นเว้ยเฮ้ยวันนี้กลับมาหนาวอีกตายละ เดี๋ยวแม่เอาวิตามินให้หนูก่อน วิตามินสำหรับหันสารพาเพลินนะคะเพสซิเล็กออสติโอเฟกนะคะ ใส่ไปเลย2 เม็ดสำหรับหมาหนัก เกือบ20เกือบ30 โลพาเพลินหนัก29ไงคะอ่ะก็2 เม็ด หันสีเนี่ยกินแล้วหันสีอ่ะ นี่หันสี ของหันสีคือตัวนี้นะคะคิวเมกานี่ค่ะ ก็คือ2 เม็ดนะมันจะเป็นแอนตินอนนะคะ หันสีกินแบบนี้2 เม็ดแล้วก็กินออสติโอเฟก1 เม็ดนะคะสำหรับหันสีหมาที่ต้องรักษาโรคข้อนะคะ ใช่ไหมแต่หนูหันสีกินแล้วไงป้าให้หนูกินไปตอนเช้าแล้วหนูกินอีกไม่ได้ เข้าใจป่ะเข้าใจไหม ขอแขนนะหันสีกินไม่ได้นะคะ หันสีกินไม่ได้ข้างนี้ข้างนี้ อ่ะอีกข้างนึงอีกข้างนึง เป็นงี้เหรอ หันษา ป้าไม่มีอะไรให้แล้วมา อ๋อลูกบอลอยู่กับป้าจันเหรอ มาเลยไม่มี เอ้ยเอ้ยยังไงวะ <laughs> นั่น มานี่พาเพลิน แล้วพาเพลินจะช่วยป้าจันก่อน ช่วยป้าก่อนเร็วช่วยป้าก่อน เร็วไปช่วยป้าจันก่อนเร็วไปช่วยจันก่อนไปช่วยป้าจันก่อนทำไง ไม่รู้เรื่อง โอ๊ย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  เสร็จ <laughs> จะแย่งใบไม้น้อง มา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 โอ้โหเป็นลิง
ขาดยางแม่ช่วยได้เหรอ
ทำไมปลาเขาจ้องหน้าอีกแล้วหรือไง
มาดูหน่อยดิขาดยาง
ฮะ เอาไปหาป้าก่อนไปให้ป้าดูซิ
ขาดยาง
ขอป้าให้ป้าเขาดูก่อน
ดูก่อนดิ เอามาดิ
ไปเอาเป็ดไปให้ป้าดูก่อนไปเอาพี่เป็ดไปให้ป้าดูก่อน
เอามาดูเอามาดูสิมาฮืออะไรอ่ะ
ไปพี่เพิ่นเล่นลูกบอลไปลูก
ฮะ มานี่มาเอามาดูก่อน เร็ว หันหา
ไปสิไม่ต้องไปสนใจพี่เพลินเขาเขาจะเล่นลูกบอล จะแย่งลูกบอลพี่เพลินอีกไม่ต้องเลย
โตไปแล้วไม่ได้เล่นแล้ว
เออ ไม่ต้องเลยนะเอออ่ะพี่เพลินหยิบสิลูกนี้ไงหนูหยิบเองสิลูกเนี่ย เห็นปะแม่เห็นอยู่ลูกบอลส้มอ่ะ ไปสิแม่หยิบไม่ได้เออหยิบได้น้องไม่แย่งหรอกมันแย่งไม่ได้ตบกระบาลมันให้ เออไปเลยไปทางนู้นหรือว่าตั้งใจจะให้น้องแย่งวะ เออ จิ๋วแขนมันด้วนไปแล้วข้างนึงเอามาดูดิ เอามาดูเอามาดู
ดูก่อนให้แม่ดูก่อน
เอามาให้แม่ดูก่อน เอามาให้แม่ดูก่อนแขนมันด้วนแล้วป๊า
ให้แม่ดูก่อน เอาไปให้แม่ดู เอาไปให้แม่ดู
อันนี้มีเสียงคำรามนะทุกคนโอ้โหโหโห วันหลังจะติดไมค์ให้จิ๋วนะคะมาป้าเขาซื้อไมค์มาตั้งนานแล้ว ไม่เคยใช้สักที
มันพูดอย่างนี้
จะให้มันฟังเสียงอย่างเงี้ย
ดูก่อน ขอดูก่อน
ไหนพี่เพลิร์นดูสิคะลูกพี่เพลิร์นดูสิโอ้พี่เพลิร์นเล่นตรงนี้เล่นบอลซ่อมของหนูใช่ป่ะแม่ดูดิ ไหนโอ้ยพี่เพลิร์นคนสวยจริงๆไม่ทำอะไรก็สวยดูดิแค่คาบลูกบอลยังสวยอ่ะ โอ้ยดูดิ โอ้ยคนสวยไม่อาบน้ำก็สวยอ่ะวันนี้อาบน้ำให้จิ๋วไปแล้วค่ะ เหลือแต่พาเพลิน เฮ้ยอาบน้ำให้จิ๋วจิ๋วสะอาดดูดูจิ๋วเอียงคออยากจะได้ อย่านะ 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 ตั้งใจเอาไปวางให้น้องแย่งเชื่อป่ะ เนี่ย เห็นนะแล้วก็ดราม่าเอาอยากจะสวยมากอ๋ออยากจะสวยมากอ๋อไหนดูสิโอ้คาบลูกบอลก็สวยเนี่ยโอ้จิ๋วก็สวยคาบลูกบอลก็สวย <laughs> โอ้ยแต่วันนี้จิ๋วหอมมากค่ะ เพราะจิ๋วอาบน้ำแล้วไม่เหม็นเค็มแล้ว เอาไปให้ป้าดูดิลูกบอลอ่ะ
เอาดูเลยขาดยาง
ลูกเนี้ยมันอึดถึกทนมากบ้านพี่การ์เด้นเขาส่งมาให้เนี่ย ฮะ ดูหน้าดิอ่ะป้าไป อ่ะแล้วพี่เพลิร์นอ่ะลูกแม่ขอโทษลืม โยนของหนูไป เดี๋ยวให้ป้ามาคืนนะป้ามาคืนมันขึ้นไปนั่งดูทีวีบนนั้นเลย มันขึ้นไปนั่งดูทีวีบนนั้นเลย ลูกใคร ลูกใครเนี่ย ฮะ ขึ้นไปทำอะไร ฮะ โอ้โห นี่ต้องเอาพี่หมามาใส่เสื้อให้เพราะว่าตรงพุงโดนกัดพุนหมดแล้ว เอามาทำไมไป ทางนู้นนะแม่ดับไฟจะนอนแล้วเนี่ย โอ๊ยจะมาเล่นอะไรตอนนี้ ฮะเล่นอะไรตอนนี้ ฮะเนี่ยถ่ายกลางคืนนะมันจะไม่ช้าแล้วแม่ไม่ได้เปิดไฟอ่ะ ดูหน้าดิจะแก่ไปไหนเนี่ยยังไม่ขวบเลย ฮะ เนี่ยจะแก่ไปไหนเนี่ยเห็นปะอันนี้คือน้องหมาโกลเด้นอีเกียนะแม่โอเอาเสื้อหันษาตอนเด็กอะมาใส่ให้ เนี่ยไปไม่เล่นแล้ว no stop stop จะนอนแล้วก็จะเล่นอะไรนะไปดูทีวีไปนั่งดูทีวีไปแบบพี่เพร์ลนะไป นี่แม่โอจะให้ดู นี่เอาเสื้อมาใส่ให้เพราะว่าตรงพุงเนี่ยมันเจาะจนพุนไปหมด ไม่รู้ต่อไปอะไรจะขาดหูจะขาดหรืออะไรขาดเพราะหางอะไปแล้ว ไม่ เราไม่มีแรงเจ็บแขน นะ นะไปพี่เพลิร์นไปหาพี่เพลิร์นดีกว่าโอ้พี่เพลิร์นง่วงละดูดิตัดหน้า เนี่ยอ่ะ ไป ไม่เล่นแล้วพี่เพลิร์นเล่นลูกบอลไปค่ะ ปล่อยจิ๋วมันบ้าไป มันเห่อมันเห่อ โยนพี่เป็ดไปนู่นแล้วให้พี่เพร์ลเล่นลูกบอลไปนะพี่เพร์ลเล่นบอลไปนะ สนุกเลยสนุกเลยเพร์ลสนุกเลย เห็นป่ะเอ้ย ไม่มีใครแย่งด้วย ใช่ป่ะ เล่นให้น้องแย่งนั่นน่ะแต่น้องไม่สนใจ น้องเห่อพี่หมาอยู่ นี่น้องเห่อพี่หมาอยู่โอ๊ย ไปแล้ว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 ไปเบียดแล้วไปเบียดแล้ว ขอแม่เหอะพี่หมา ไปเล่นบอลกับพี่เพลิร์นปะ ไปเล่นลูกบอลกับพี่เพลิร์นปะ เนี่ยพี่เพลิร์นเขาเล่นลูกบอลเนี่ย เก็บอันนี้ก่อนเหนื่อยหลายตัวตอนเช้าต้องตื่นมาเก็บทุกเช้าเลย เล่นไปเล่นกับพี่เพลิร์นนะอ่ะพี่เพลิร์นน้องเล่นแล้วไงเอาสิรออยู่ไม่ใช่เหรอ เออไปเล่นบอลกัน